กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมพันตำรวจเอกสนธยาแสงเภาสมาชิกวุฒิสภาสรรหา องค์กรภาคเอกชนในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ตามที่สมาชิกรัฐสภาได้มีการร่วมประชุมกันในวันนี้นั้นเพื่อทำหน้าที่อันสำคัญยิ่งให้แก่ประเทศชาติก็คือเป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติทั้ง3ร่างดังกล่าว และ กฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะครับนับว่าวันนี้ จะเป็นวัน ประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งนะครับ และเป็นกฎหมายที่สำคัญอย่างยิ่ง และได้วางหลักสาระสำคัญว่า รัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดของกฎหมายกฎ หรือข้อบังคับที่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญนี้บทบัญญัตินั้น ใช้บังคับไม่ได้ ดังนั้นท่านประธานสภารัฐสภาที่เคารพครับ ในเมื่อสมาชิกรัฐสภาได้มีมติในวันนี้ โดยท่านสมาชิก วุฒิสภาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย ก่อนที่จะเริ่มขับเคลื่อนแสดงความเห็นอภิปรายแลกเปลี่ยนความรู้นั้น ในฐานะที่ผมเป็นสมาชิก รัฐสภาและเป็นสมาชิกสภา ต้องกราบเรียนผ่านท่านประธานรู้สึกกังวลใจครับ ตลอดระยะเวลา2 ชั่วโมง ที่มีการแสดงความคิดเห็นชิงไหวชิงพริบตลอดมา ไม่ว่าจะมีการประชุมร่วมในนัดไหนน้อยนะครับที่จะ ไม่มีการแสดงความคิดเห็นดังกล่าว ดังนั้นกับผมในฐานะสมาชิกรัฐสภา ก็กราบเรียนว่า วันนี้จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องใช้สิทธิ์ ที่จะแสดงความเห็น และปกติแล้วกับผมเนี่ยไม่เคยอยู่เลยนะครับต้นๆอยู่สภานี้มา4 ปีเป็นครั้งนี้เช่นเดียวกันครับนับว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์และประชาชนที่ได้รับฟังทางสื่อ จากทางบ้านนั้นก็คงจะให้ความสนใจ ท่านประธานครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญในฉบับปัจจุบันนั้น ในมาตรา 122 ได้วางหลักสาระสำคัญว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย นอกจากนั้นครับ สาระสำคัญในกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน 123 ได้วางหลักว่า ก่อนที่จะปฏิบัติหน้าที่นั้น จะต้องปฏิญาณตนแห่งสภาของตน ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักร ไทยทุกประการ กราบเรียนเพิ่มเติมผ่านท่านประธานไปยังสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติว่า ตลอดระยะเวลาที่กับผมได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ทำหน้าที่ดังกล่าว2 ครั้ง และกับผมยังได้ปฏิญาณในใจว่า ในช่วงท้ายของชีวิตนี้ จะปฏิบัติหน้าที่ แทนคุณแผ่นดิน ใช้หนี้แผ่นดิน และราชบัลลังก์ จากปฐมเหตุที่กับผมได้ยกประกอบ นำไปสู่การแก้ไขร่างพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็ได้มีกฎเกณฑ์กติกา มารยาทวางไว้ ท่านประธานครับกับผมได้ตรวจดูร่างที่ได้เสนอผ่านมาทั้งสามร่าง ปรากฏว่า ในร่างแก้ไขนั้นกับผมเองอดีตนั้นเป็นข้าราชการประจำ จะเป็นอย่างยิ่งครับเราจะต้องทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ ยติการแก้ไข เพิ่มเติม แน่นอนครับต้องมาจากครม.หรือสสจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 5หรือจะเป็นสสหรือสวร่วมกันในสองสภา ก็แล้วแต่ ก็เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่กับผมกราบเรียนผ่านท่านประธานว่าในฐานะที่เป็นสมาชิกสภา และมาอภิปรายในฐานะสมาชิกรัฐสภานั้น ก็ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ครับและก็ตามกลไกของรัฐธรรมนูญ 291 ที่ได้วางหลักสาระสำคัญในการแก้ไขไว้ชัดเจนผมจะขอประธานกราบเรียนอ่านให้อ่าน สักหนึ่งอนุครับท่านประธาน ยติขอแก้ไขเพิ่มเติมมาจากคณะรัฐมนตรี ตามที่ผมได้กราบเรียนไปแล้ว ยติขอแก้ไขต่างๆนะครับ จะมีผลเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ จะเสนอไม่ได้ แน่นอนครับ คงไม่เป็นเช่นนั้น ผมเรียนต่อไปว่า ในการร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ ถ้าเป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 291 โดยสาระให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งทำหน้าที่นะครับประกอบด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งจังหวัดละคนนั้นรวม 77 ก็ไม่ขัดข้องครับท่านประธาน แต่ ข้อสังเกตของกระผมในฐานะที่เป็นข้าราชการประจำมานั้นต้องประธานกราบเรียนผ่านท่านประธาน รัฐสภาด้วยความกังวลใจว่า สำหรับในภาคเหนือ และภาคอีสานนั้นก็เป็นที่รู้อยู่ครับว่าเป็นฐานเสียงของ พรรคใด เช่นเดียวกันครับในทางกลับกันในส่วนของภาคใต้นั้นก็แน่นอนครับ ฐานเสียง ก็จะเป็นของ พรรคการเมืองหนึ่งพรรคการเมืองใดดังที่ทราบอยู่แล้ว นอกจากนั้นสมาชิกซึ่งมาจากการคัดเลือก โดยรัฐสภานั้น ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายมหาชนรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์และมีประสบทางการเมืองต่างๆเนี่ย7 บวก 7 บวก 8 เป็น 22ก็ผมเชื่อว่าในการพิจารณาคัดเลือกนั้น สมาชิกรัฐสภาเนี่ยนะครับ อาจจะ มีความรอบคอบหรือไม่ เนื่องจากว่าท่านที่มาได้รับการเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนครับจะต้องมีการวางตัวแล้วก็มีระบบอุปถัมภ์ ท่านประธานครับในประการสุดท้ายที่กับผมขอในฐานะที่ขอมีส่วนร่วม ในการอภิปรายแลกเปลี่ยนในครั้งนี้นั้น ขอกราบเรียนว่า จะคุ้มค่าหรือไม่ถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามร่างดังกล่าว จะเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างไร และในเมื่อมีสภาร่าง รัฐธรรมนูญ จำนวนดังกล่าวแล้วเนี่ย เงินเดือนค่าตอบแทนต่างๆตลอดจนเบี้ยประชุม จะคุ้มค่าหรือไม่ ทั้งนี้สมาชิกรัฐสภาเนี่ยก็มีหน้าที่อยู่แล้ว หาก ท่านสามารถจะอภิปราย ให้กับผมได้มีความมั่นใจว่าแก้แล้วจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและชาติบ้านเมืองได้เมื่อนั้นนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงคืนถ้ามีการลงมติ ผมก็จะพิจารณาว่า จะให้การส่งเสริมสนับสนุน ร่างดังกล่าวหรือไม่กราบขอบคุณท่านประธานรัฐสภาอย่างสูงครับ